กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนสาวก One Piece Bounty Rush นะครับ วันนี้อยู่กับข่าวสาร One Piece Bounty Rush จากทวิตเตอร์นะครับ ที่ผมได้แคปรูปมาแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงตัวละครตัว EX ตัวใหม่นะครับ และตัวใหม่ที่ได้รับการ confirm ว่าจะเข้าในอนาคตนะครับ ข่าวแรกก็คือเขาบอกว่าเขายังไม่ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นภาษาอังกฤษนะครับว่ายังไม่ชัวร์และยังไม่ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าตัวละครฉลองสองปีเป็น EX โรเจอร์กับโอเด้งนะครับ เขาบอกว่า the this isn't one hundred percent confirmed yet but will ผมขอไม่อ่านเป็นสำเนียงอังกฤษนะ ขออ่านแบบธรรมดาคนไทย รักเมืองไทย We will know for sure on New Year อันนี้ไม่ได้อ่านว่า well เห็นไหมมันเป็นเครื่องหมายลูกน้ำข้างบนมัน มันย่อมาจาก V บวก will นะครับ เป็น will นะครับ เป็นแบบตัวย่อนะ We will know for sure on New Year เราจะรู้ เราจะชัวร์ได้ในปีใหม่ ปีใหม่แล้วกูยังไม่รู้เลยเนี่ย อ๋อ หมายถึงฉลองปีใหม่ของเกมมั้งอืมอันนี้ the anniversary celebration will be based around Wano character Oden and Roger presumably being the EX ก็ประมาณว่าโรเจอร์กับโอเด้งอ่ะ ไอ้ก้อนข้างล่างนี่นะ เขาก็พูดประมาณว่าตัวฉลองครบรอบสองปี น่าจะต้องเป็นตัวละครวาโนะคุนิ เช่นโรเจอร์กับโอเด้ง เดี๋ยวเราไปแปลภาษากันเลย ไป อันนี้ผมแปลมาหมดแล้วนะ One Piece Bounty Rush League Info at One Piece Bounty เป็นชื่อเพจนะ ใน Twitter นี่ยังไม่ได้รับการยืนยัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่รู้ดีแน่นอนในช่วงปีใหม่ การเฉลิมฉลองครบรอบ สอง ปี จะเป็นไปตามตัวละครวาโนะคุนิ โอเด้งและโรเจอร์น่าจะเป็น EX ก็ทางเพจจริงที่ปกติก็จะเผยแพร่ข่าวจริงนะครับ ก็มาจากบริษัท One Piece Bounty Rush บริษัทบันไดน้ำโก้ของจริงนะครับ ว่าเขาบอกว่าน่าจะเป็นโรเจอร์กับโอเด้งจริงๆอะแหละ เพราะว่าเกมอื่นมันก็โรเจอร์โอเด้งเข้าเป็น เป็นแบบตัว legend นะนะ ก็ใครไม่เคยเห็นโรเจอร์กับโอเด้งเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูไปดูรูปกันเถอะ นี่เขาชื่อว่าโคสุกิโอเด้งนะครับ เป็นซามูไรในแคว้นวาโนคุนิเป็น เอ่อ จะเรียกว่าอะไรวะ เอ่อ ตำแหน่งมันเป็นยศอะไรวะ เออ เออ เราไปหาข้อมูลก่อนนะ ขออภัยทุกคนนะครับ เราหาข้อมูลไม่เจอนะครับ เป็นแบบใหญ่ที่สุดอะเขาเรียกว่าอะไรวะ แล้วมีไอ้มีไอเด็กเปรตโมโม่อะไอโมโมโนสุเกะเป็นผู้สืบทอดอะระดับไอเนี่ย เออของตระกูลโคสกิของวาโนะคุเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ มันใหญ่กว่าซามูไรอะเป็นประมาณว่าแม่ทัพแต่ไม่ใช่ มันเป็นคำมันมีคำว่าอะไรวะ ช่างมาแล้วกันเดี๋ยวพูดครั้งหน้าก็โกดีโรเจอร์หรือว่าโกโรเจอร์นะครับ เป็นราชาโจรสลัดนะครับ ที่จะเข้ามาที่เขาว่าว่าจะเข้ามากันนะครับสองตัวนี้เป็นตัวตำนานเหมือนกันนะครับ ซึ่งตายไปแล้วนะครับ โรเจอร์ถูกประหารส่วนไอโอเด้งนี่ก็ไม่รู้ไปโดนใครฆ่าตายเหมือนกันนะครับ <laughs> หรือว่าแก่ตายหรือว่าป่วยตาย กูไม่รู้ว่ามันตายยังไง เขาคาดว่าน่าจะเป็นตัวละครที่จะเข้าเป็น อี เอ็กซ์ นะครับ และที่พีคกว่านั้นก็คือเป็นเดี๋ยวไปตัดภาพไปดูเลย เออ เนี่ย ที่พีคกว่านั้นก็คือ suppose character in development คือตัวละครที่จะเข้ามาแหละ เป็นมีโอเด้งกับโรเจอร์ในนั้นด้วย มีโอเด้งเดโรซาโซโล ซึ่งผมคิดว่าไอ้ก้อนเนี้ยน่าจะเป็นความจริง เพราะว่าหนึ่งไอ้สองตัวในเนี้ยมันมีมันมาจริงแล้ว ก็คือเดโรซาโซโล confirm มาแล้ว กับเวเวดดิ้งซันจิก็ confirm มาแล้ว ก็คือมันมาแล้วมันเข้าเกมมาแล้วเป็นตู้สุ่มรายเดือนของของเดือนนี้ แต่ตัวละครที่ยังที่มีอยู่ในชื่อรายชื่อพวกนี้ที่คิดว่าจะมานะครับ เป็น it is expressed as a new character estimate เป็นตัวละครใหม่นะครับ เป็นโอเด้งเดโรซาโซโลเข้าแล้ว โรเจอร์ ไวเปอร์ ที เอส จินเบน่าจะเป็นจินเบร่างสองปีมั้ง ไม่รู้ดิ เวดดิ้งซันจิเข้าแล้ว วาโนะบุ๊ก แล้วก็วาโนะชอปเปอร์หรือชอปเปอร์เอมอน คิคุ คาวามัสึ แล้วก็เวอร์ชันสามของวีวีก็คือวีวีน่าจะเป็นร่างสองปี เดี๋ยวไปตัดภาพไปดูตัวละครที่บอกว่าจะเข้ามา แต่ไม่ได้เอาภาพโซโลกับซันจินะจ๊ะเพราะมาแล้วไปกันครับ ตัวละครที่บอกจะเข้ามาก็มีโอเด้งโรเจอร์ เออไคโด ไคโดนี่เป็นบอสนะ เออไคโด โอ้โห ไวเปอร์เนี่ยไวเปอร์ มาอยู่ในเกาะท้องฟ้าเป็นหนึ่งในขบวนการของเอเนรูมั้ง ไวเปอร์นะครับ จินเบร่างหลังสองปีมั้งน่าจะใช่ ที เอส นะ บุ๊กวาโนะชอปเปอร์วาโนะนะครับ นี่คือคาวามัสึนะครับ ถ้าใครดูวันพีซถึงตอนล่าสุด คือภาควาโนะตอนล่าสุดนะครับ ก็จะเห็นคาวามัสึบทบาทมากขึ้น เป็นหนึ่งในเก้าปอกดาบแดงนะครับ ซึ่งเก้าปอกดาบแดงเนี่ย คินเนมอนมาแล้วนะครับ เอ่อคาวามัตสึโอคิคุสุดสวยนะครับ แต่ว่าไม่มีนมนะครับ เขาก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นพี่น้องกับอิโซนะครับ น่าจะเป็นผู้ชายที่หน้าหวานเหมือนผู้หญิงนะครับ และปลอมตัวเป็นผู้หญิงนะ เหมือนอิโซอะเออ แต่มันสวยจริง แล้วก็วีวีร่างสามนะครับ ก็นี่น่าจะเป็นพวกตัวละครที่น่าจะเข้านะ น่าจะใช่ แต่ไคโดนี่เป็นบอสนะ ยังไม่ได้การันตีว่าจะมา ก็เป็นไอ้นี่ที่เชื่อได้อยู่นะ เพราะว่า เพราะว่าสองตัวในนั้นน่ะ มันมาแล้วตัวหนึ่งไง เอ้ย มันมาแล้วสองตัวไง ก็คือมันมา ก็คือเดโรซาโซโลเวดดิ้งซันจิ ก็อะไรจะมาก็มาได้นะครับ เออ คือกูจะพูดอะไร คือตัวอะไรมาเราก็ต้องรอลุ้นในอนาคตนะครับ ก็บอกแล้วเกมอนาคตไกล อย่าเพิ่งไปสรุปอะไร อาจจะมีอะไรผิดพลาดหรือเปลี่ยนแปลง แต่เขาการันตีว่าเป็น เอ้ย แต่เขาบอกว่ามันเป็น new character ครับ เดี๋ยวเราไปแปลภาษากันเลยครับ มันเป็นตัวละครที่อยู่ระหว่างพัฒนานะครับ แต่เขาก็ไม่ได้การันตีว่ามันจะมา แต่เขาแค่คาดว่าเฉยๆ เรามาอ่านกันเลยดีกว่า ตัวละครที่อยู่ระหว่างพัฒนการพัฒนาคือโอเด้งเดโรซาโซโลคือมาแล้ว confirm แล้ว โรเจอร์มายังไม่มา ไวเปอร์ ที เอส จินเบเวดดิ้งซันจิ confirm มาแล้ว วาโนะบุ๊ก วาโนะชอปเปอร์ คิคุ คาวามัตสึ และวีวีร่างที่สามเวอร์ชันสามหรือว่าเวอร์ชันร่างสองปีนะครับ คาดว่าจะเป็นการประมาณตัวละครใหม่ คิดว่าเหมือนกันว่าจะเป็นตัวละครใหม่ ก็เขาอยู่ระหว่างพัฒนา ถ้าพัฒนาอยู่แล้วไม่มาคืออะไร คือแบบ พัฒนาเล่นๆเหรอ ผมคาดว่าเหมือนกันว่ามันจะมานะครับ ไอตัวละครพวกนี้ผมหนึ่งมันก็มีตัวละครที่ผมอยากได้อยู่นะ เอาอยากรู้สินะว่าผมอยากได้ตัวอะไร หลายคนก็หนึ่งในพวกนี้ก็น่าจะต้องมีตัวละครที่อยากได้กันอยู่แหละ เพราะชื่อมันก็บทบาทมันสำคัญสำคัญทั้งนั้นนะ ผมอะอยากได้คาวามัตสึคือมันเท่มากเลยอะคือมันเก่งมากอะเออ โคตรเก่งอะคาวามัตสึกับคิคุ แต่ผมอยากได้คาวามัตสึอุ้ยลิ้นพันกัน แต่ผมอยากได้คาวามัตสึอะอ่ะตัดภาพไปหาคาวามัตสึกัน คือมันเท่อะมันเท่แล้วมันโหดนะ คือมันเป็นเก้าปอกดาบแดงแล้วมันอึดด้วยแบบมันถูกจับขังไปในไอ้กรงขังของไคโดอ่ะ ของกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรน่ะ แล้วมันให้กินปลาพิษน่ะ อยู่เป็นสิบปียี่สิบปีอ่ะ มันก็ยังอยู่ได้รอดนะครับ แต่มันเก่งมากด้วยครับคือแบบแม่งเอากั้งปลาใส่ปากหนีบแล้วก็พ่น ให้ก้างปลาทิ่มคอของศัตรูอะแม่ง และล่าสุดรู้ดูเหมือนว่ามันจะเข้าปะทะกับโซโลนะครับ ในภาควาโนะคุนิ ไม่น่าจะเป็นประลองกันเฉยๆเล่นๆนะ ไม่ใช่แบบเกลียดกันเป็นศัตรูไม่ใช่ และล่าสุดคาวามัตสึ ก็ได้เอาดาบที่คาดว่าน่าจะเป็นดาบของโอเด้งนะครับ ให้ ให้โซโลลองใช้ครับ โซโลนี่ใช้แล้วแขนถึงกับเป็นโปลิโอเลยนะครับ เพราะว่าเสียแรงไปมากครับ ดาบมันขยับไปเองนะครับ แล้วมันให้แรงเยอะมาก ทำลายความ damage เสียหายเยอะมาก ซึ่งคาวามัตสึเท่มากๆครับ เราตัดไปดูฉากของคาวามัตสึกันครับ มันเป็นกัปปะนะครับ
相撲は好きか。
今助けに。
はっけよーい、残った。矢倉竜王。なんだ、浮いたが負けよう。腕っぷし健在でござるな、川松。
あの技、よかった。
やろう。大河の急流をも泳ぐがごとし。人呼んでカッパ竜。メナモ川。毒魚が美味かと聞かれりゃ吐くほどまずくて五臓六腑が音を上げた。だが息も生きたりじゅうさんねん。いかなる苦行も主君の無念を思えばそよ風待っていたぞ。かの川松、ただいま参戦。
อันนี้โอคิคุนะครับ
本音変わらぬな。よかった、生きて会えた。大
เป็นยังไงกันบ้างครับกับบทบาทของคาวามัตสึตัวนี้นะครับ ก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ เกี่ยวกับตัวใหม่นะสำหรับวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ